โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงสองสองน้ำนะ เอาเป็นว่าเมื่อตะกี้เลยนะ โอ้โหแปะนะ สุดตีนนะ ใครอยากรู้ว่าสุดตีนยังไงนะ วันหวยออกแบบนี้นะ กำไรเฉยเลยนะ คูณ ยี่สิบ รัวๆเลยนะ จะจ่ายยังไงไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูในกลุ่มกันต่อนะ ในกลุ่มเมื่อตะกี้แปะมานะ ลุงเอาข้อมูลจากตรงนี้นะตอนนี้ล่าสุดที่เห็นคือไก่ชนนะสำหรับในกลุ่มนะ ขอเอากำไรจากการเล่นแปะเมื่อตะกี้นิดหน่อยนะ มาลองปั่นไก่ชนดูมั่งนะ ข้อมูลเห็นไหมลุงบอกแล้วว่ามันมีประโยชน์นะจากในกลุ่มนะ เลือกที่จะดูเลือกที่จะศึกษาอ่านแล้วก็ตามเข้ามาเล่นกันดูนะ หัดสังเกต หัด จำหัดดูที่เขาเล่นนะ แล้วก็มาตามตามดูมีประโยชน์นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าใครอยากเข้ากลุ่มลิงก์ใต้คอมเมนต์ลุงทิ้งไว้ให้นะก่อนรับชมคลิปนะเหมือนเดิมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาลองดูลองดูเมื่อกี้เขาบอกว่าไก่ชนเล่นยังไง เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะ ไก่ชนไก่ชน bet แปดครับ bet แปดฟรีมาง่ายอยู่โอเค นั้นลุงขอยาวๆกันที่ bet แปดนะกับทุน พันห้าร้อย บาทนะ ถ้าพูดแบบนี้ก็ยาวๆไปเลย bet แปด หนึ่งพันหมุน auto turbo ไม่ต้องคิดอะไรมากนะกำไรจากแปะมาปั่นไก่ชนกัน ไหลๆยาวๆมาลูก ลุงยังอยู่ในเว็บยูฟ่านะ อันนี้เล่นตามข้อมูลในกลุ่มนะ แจ้งว่า bet แปดมาอยู่เข้าฟรีง่าย อุ๊ยแม่ตัวคูณตัวนี้ feel อารมณ์ประมาณตลาดน้ำนะ ตัวคูณมันจะมี จำนวนครั้งให้นะฟรีอ่ะเออไก่ชนไก่ชนของเราอ่ะ มา ไม่ได้เล่นนานนะเกมนี้นะ เอาเป็นว่าไปกันยาวๆนะ อุ้ย มาแถวสอง ออกไวเกินว่ะ อุตส่าห์ได้วายแถวสองแม่งไปไวนะ เมื่อตะกี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวพูดคร่าวๆแปะเกมเมื่อกี้กันระหว่างที่ดูไก่ชนไปนะ ก็อุ้ย scatter สองตัวแม่งมีลุ้นเว้ยเข้าฟรีง่ายจริงไหมวะเนี่ย เขาบอกเข้าฟรีง่าย bet แปดมาไหมมามามาไม่สว่างไอชิบหายนะ เออเมื่อกี้ลุงไปเล่นแปะโดยการใช้ตัวคูณคูณสิบหกนะ เพราะว่าวันนี้วันหวยออกวันที่สิบหกลุงก็เลยจัดตาม จัดจำนวนตัวคูณตามวันนะอุ้ย scatter มาได้ลุ้นอีกรอบเว้ย เอ้ยเอ้ยมาไหม ไม่ติดเว้ยเอ้ย ของคนอื่นในกูแม่งเข้าฟรีง่ายของลุงทำไมยากจังวะ ได้ลุ้นสองครั้งนะจัดจำนวนคูณตามจำนวนวันหวยออกนะโอ้จ่ายดีมากแล้วพอมีกำไรปุ๊บ ลุงก็ไปลองคูณยี่สิบต่อนะลูกเอ้ยไม่อยากบอกนะคูณยี่สิบสองครั้งติดจะจ่ายยังไงลองไปดูนะทุนหนึ่งหมื่นนะออกไปกำไรเช้านี้ยังพอมีทุนออกมานั่งปั่นไก่ชนอีกร้อยสี่สิบ สี่หกสิบสาม ไรมาลูกสามสิบสองโอ้โหรางวัลก้อนโตโผล่มาอีกนะทำทะลึ่งไปดีไม่ดีเกมนี้แม่งทำกำไรอีกนะโอ้เช้านี้แม่งเหมือนจะดวงดีเว้ยอ่าสำหรับคนเล่นหวยนะฝากไปแล้วนะ เอาคลิปนี้น่าจะลงตอนเย็นว่ะน่าจะไม่ทันนะเอาเป็นว่าลองดูแล้วกันนะว่าแปดลุงมาไหมนะลุงลอยแปดเอาไว้นะ เออคลิปคลิปนี้ลุงลงตอนเย็นนี่หว่าไม่น่าจะทันนะหรือไม่แน่เดี๋ยวถ้าเกิดเปลี่ยนใจไปลงอีกช่องนึง ก็ลองดูกัน ลองดูว่าจบเป็นยังไงนะ ฝากไปกดติดตามอีกช่องหนึ่งที่คุยเมื่อตะกี้นะลุงสองสองน้ำ วี หนึ่ง นะลุงไม่รู้อารมณ์ตัวเองนะว่าเดี๋ยวจะเล่นต่อไม่ต่อนะแต่คลิปนี้ตอนแรกตั้งใจว่าจะลงในช่องหลักเลยลงตอนเย็นนะ เดี๋ยวถ้ามีอารมณ์อาจจะไปเล่นลงช่องลุงสองสองน้ำ วี หนึ่ง ใครยังไม่กดติดตามก็ขยับไปกดติดตามกันหน่อยนะ เออไปติดตามกันเยอะๆเผื่อดีไม่ดีกิจกรรมไปอยู่ช่อง วี หนึ่ง ใครจะรู้อะนะ ยอดคนติดตามยังน้อยอยู่ด้วยนะเวลาสุ่มแจกมันได้ง่ายหน่อยนะ ปั่นตั้งนานเพิ่งหายไปสองร้อยนะลุงขอเข้าฟรีสักครั้งก่อนนะ แล้วก็เปิดเทอร์โบนะก็ยังดูช้าๆเว้ย เวลาไม่จ่ายมันดูช้านะ ดูมันตกอย่างช้าเลยเวลามันไม่จ่ายนะ ก็ดีนะลุงชอบเป็นคนเล่นกับเวลานะให้เวลามันไหลไปสักห้าหกนาทีอ่ะลุงมีความรู้สึกว่า พี จี มันจะเริ่มมีการจ่ายขยับขึ้น เพื่อนรักลงมามั่งดิเพื่อนรักเออเคมาไหมไม่ลงนะ มีอะไรสารภาพหนึ่งอย่างนะลุงไม่ชอบเลย <laughs> เกมลักษณะนี้นะ เกมช่องเล็กๆอ่ะแล้วเวลาเปิดเทอร์โบแม่งมองไม่ทันนะลุงเป็นคนที่ชอบเกมตารางกับช่องใหญ่ๆนะ นี่เห็นข้อมูลในกลุ่มนะเลยเลือกที่จะมาเล่นนะนี่ถ้าไม่มีข้อมูลในกลุ่มนะ ไม่จับแน่นอนนะเกมแบบนี้นะเออไหนเบ็ดแปดเข้าฟรีง่ายวะ <laughs> อุปันอยู่ตั้งนานแม่งได้ลุ้นสองรอบยังไม่เข้าฟรีนะหวังว่าถ้าเข้าฟรีแล้วคงจะแตกเลยนะ มาไว้แถวสามเอ้ย เออ เกมนี้มันผสมกันหลายเกมนะตัวคูณก็ขยับนะหลังจากมีการคำนวณนะ ตลาดน้ำลักกี้อุ้ยอุ้ยวายแถวสองแถวสิบมาสวยดอกนี้ แม่นะ ไอ้โหยพอตำแหน่งเรียงสวยๆตัวคูณมึงมาแค่สองครั้งนี่นะ พอตำแหน่งทุเรศทุเรศตัวคูณมาเยอะซะงั้น เราจะปั่นกันกว่าเบ็ดแปดจะเข้าฟรีได้นะแล้วเราค่อยขยับเบ็ดกันนะ ถ้าเบ็ดแปดไม่เข้าฟรีเราก็ไปกันถึงเที่ยงเลยลูกเออเอาดิเวลามีกำไรอะไรก็ได้นะสำหรับลุงนะไม่ซีเรียส โอ้โหดูดิ พอวายมาสวยอุ้ยวายสองตัวแบบนี้สวยนั่นนั่น พอวายมาสวยคูณสามอู้ได้ลุ้น scatter มากันแล้วครั้งแรกไหม มาไม่ดูขอหนึ่งครั้งมาเหอะสว่างสว่างสว่างไม่ติดอีกแล้วอ่ะ โอ้โหได้ลุ้นสามครั้งแล้วมั้งถ้าจะไม่ผิด ยังไม่เข้านะ มาวายแถวสองเออโอ้โห มึงดูดิ วายลงสอง scatter สองตัวจริงๆต้องมีคำนวณมั่งดิวะ ไหลมาลูกไหลมาลูก อ่าได้ลุ้นอีกครั้งหนึ่งนะสี่ช่องก็เอานะสามช่องสามช่อง สามช่องมาไหมยังไม่สว่างนะโอ้โหไก่มาก็จริงนะแต่มาตัวแดงเป่งเลยนะต้องเอาไก่สีทองลงมานะ หรือว่ามันลืมใส่มาสามตัววะมันใส่มารอบละสองตัววะไก่ของเรานะเออแตกแตกนอกอยู่แตกนอกไหมแม่นะ ไม่สุดไม่สุดร้อยห้าสิบสองนะ อาจจะต้องขยับเบ็ดกันนะถ้ามาแบบนี้นะ ลุงที่มารีบเล่นเช้านี้เดี๋ยวมั่นใจว่าตอนเที่ยงแม่งกูมั่วกับหวยแน่นอนนะ คนนุกระซิบคนนี้เลขมาเอ้าโต๊ะปิดเลขนี้ซื้อไม่ได้นะเช้าเช้าเคลียร์ธุระให้เสร็จก่อนเลยนะ ปั่นสล็อตหาทุนแม่งตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ ปกติเป็นคนเล่นสล็อตเช้าอยู่แล้วนะแต่วันนี้อู้ตำแหน่งไว้อย่างสวยลูกสี่ตัวสามตัวอือหือ มึงนะถ้าเรียงแถวสองสามสี่นะดอกเมื่อกี้นะยังไงก็เป็นก้อนโตยาวๆแน่นอนนะ มาต่อโอ้เต็มกระดานไหลมาลูกไหลมาลูกแม่นะไม่ไปต่อ ดวงของเราไม่เหมือนกันนะนี่ลุงรอเบ็ดแปดมานานจังแล้วไม่ได้เข้าฟรีนะ พอแล้วไม่มานั่งเล่นแล้วสองร้อยหมุนแม่งเบ็ดแปดไม่โผล่มาเลยชิบหายนะ ปรับเบ็ดแล้วนะขอเล่นเบ็ดยี่สิบ มาเออหวังว่าเบ็ดยี่สิบห้าสิบหมุนจะมีอะไรตื่นเต้นให้ลุงมั่งนะ มาเห็นคำนวณมันจ่ายเยอะอยู่นะลองขยับเบ็ดดูมั่งเผื่อมันจะมีการแตกนงแตกนอกกำลงกำไรออกไปนะอุ้ยไก่สีขาวมาต่อสิบคูณสาม เออเอาดิ ตอนนี้หวังกำไรจากแตกนอกแล้วไม่หวังข้างในแล้วอู้ยดอกนี้มาเคไม่ลงนะ อย่านิ่งเดี๋ยวว่าพอปรับเบ็ดสูงเออดอกนี้สวยแม่งมาเต็มกระดานนะมึงคูณหนึ่งนะ ลงมาลูกแม่งพอปรับเบ็ดสูงแดกกูไวชิบหายเลย ข้อมูลไก่ชนข้อมูลไก่ชนตอนแรกอะลังเลจะเล่นนะผีกับกับไอพี่งัวพี่เสือแล้วไม่รู้เป็นเกมสายปั่นอีกหนึ่งเกมที่ตัวเองชอบนะแต่ข้อมูลล่าสุดมันเป็นไก่ชนไงลุงเลยจัดไก่ชนตามข้อมูลในกลุ่มนะเพราะถือว่าเมื่อเช้าแปะข้อมูลจากในกลุ่มให้มาอยู่นะ โอ้โหนี้หวังว่าเข้าฟรีได้ยังไม่เข้านะมา ไหลลงมายังไม่ลงเว้ย ลุงก็ใจร้อนเกินไปไหมวะมา bet ยี่สิบแบบที่ แบบที่กะว่ามีพลิกล็อกเลยนะสุดท้ายแม่งกำลังจะแดกกูพลิกล็อกแล้ว เฮ้ยเต็มกระดานเต็มกระดานไหมลูก ไม่ ไม่ลงมาอีกตัววะ เวลาไปคูณไกลๆมันชอบอยากให้ต่อเนื่องไงแต่มันไม่ได้ต่อเนื่องนะ scatter สองตัวยังไม่โผล่มานะไว้แถวสามไหลมาลูก ไม่ต่อนะยังไม่ดุนะยังไม่ได้ดุเลยนะพอเป็น bet ยี่สิบนะ ยังมาแบบเรียบร้อยอยู่ลูก ขอก้อนโตสักดอกเออถ้าจะหมดก็ขอเห็นก้อนโตมั่งเหอะเออไก่สีขาวหนึ่งร้อยนะอืม ยังไม่ลงก้อนโตลูกครบอีกแล้วไปอีกสามสิบหมุนดูทรงแล้วไม่น่าจะรอดกับเกมไก่ชนนะ เนี่ยเล่นเกมที่ไม่ถนัดนะตามในกลุ่มนะ กะว่าจะจบหล่อๆกับในกลุ่มสักหน่อยตกลงไม่ได้หล่อนะมึงแดกกูยับเชียวนะ เต็มกระดานดอกนี้มาหนึ่งร้อยสามสิบสองไหลมาต่อเก้าสิบเก้าไหลมาต่อสี่สิบเออ โผล่มาอีกนิดนึงฟื้นชีวิตกลับมาอีกหน่อยนึง แม่นะโอ้ย scatter แม่งไม่มาเลยเว้ยพอเป็น bet ยี่สิบเราไม่ได้ลุ้นเลยว่ะ เล่นไปบ่นไปนะเวลาไม่จ่ายนี่งุนงิดนะ นะไว้แถวสองยาวไปลูกยาวไปลูกแม่ไก่สีขาว อยากได้ไก่สีขาวมากเลยเมื่อตะกี้อุ้ยวายสองสามสวยลูกดอกนี้ร้อยเจ็ดสิบยาวมาลูก แล้วรีบมารีบไปซะเหลือเกินนะไอไอ ตัววายพอลงแถวสองกับแถวสามไปอย่างไว พอจะหมดมันจ่ายพอจะหมดมันจ่ายไว้แต่ว่าสังเกตไหม นั่นพอจะหมดมันเริ่มมีคำนวณ ไปต่อ กูเล่นครั้งละเบ็ดยี่สิบนี่แหละ อู้สีขาวแม่งทำไมไม่มาตอนที่แบบคูณเยอะๆไหลมาลูกยองลองดูที่ว่ามันจะดูดเราสักกี่ครั้งกันนะพอจะหมดมันคืนให้กลับพอจะหมดมันคืนให้กลับอยู่สองสามครั้งนะนั่งดูอยู่ตอนนี้ มาต่อ ไหลมาเก้าดอกนี้อืม โคตรอยากเข้าข้างในเลยนะ เรื่องของเรื่องคือลุงจำไม่ได้ด้วยว่าข้างในเป็นยังไงนะ หลายเกมนะช่วงนี้จำข้างในไม่ได้นะวิธีเล่นยังไงนี่มานั่งเหมือนกับงมตลอดเลยนะช่วงนี้ เกมนี้เล่นยังไงว่าเกมนี้เล่นยังไงนะดีว่าเป็น พี จี นะ เงื่อนไขมันไม่ค่อยเยอะหรอกเออมีไม่กี่อย่างเออเต็มกระดานไว้แถวสองสีขาวมาร้อยยี่ไหลมาต่อลูก เออสามเก้าสี่นะโผล่กลับมาอีกนิดนึง เคเต็มกระดานอุ้ยไก่สองตัวไม่พอนะ ไม่รอดแล้วชุดนี้ สิบสี่หมุนนี้ถ้ารอดก็ก็เก่งอะนะ เออลองดูที่รอดไหมรอดไหมสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วจะมีโกงความตายอีกครับสักครั้งไหม สุดท้ายแล้วเออหกหมุนห้าหมุนนี่ไงมาขยับอีกขยับอีกนิดนึงอีก ตายยากนะตายยากนะมันโผล่ขึ้นมานะพอจะตายมันโผล่พอจะตายมันโผล่อยู่มาอีกรอบหนึ่ง สิบไม่โหรอบนี้เหลืออีกสามครั้งไม่รอดแล้วแหละ ไม่รอดไม่รอดหกสิบหมุนเอ้ยหกสิบทุนหกสิบสองครั้ง เจมา ได้มาง่ายก็คืนกลับไปง่ายนะเอาเป็นว่าไม่รอดนะไก่ชนนะข้อมูลในกลุ่มบางครั้งก็ก็แบบนี้นะชีวิตคนเรานะปลอบใจตัวเองอีกแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์นะคืนกลับให้เขามั่งได้มานิดนึงแล้วเมื่อเช้าก็คืนคืนกลับไปนะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับนะในกลุ่มยังน่าสนใจนะไม่ใช่ว่ากูไม่จ่าย <laughs> มึงจะไม่คิดว่าในกลุ่มแบบไม่ให้ประโยชน์อะไรนะไปดูกันเอาเองนะกันนะถ้าเกิดใครอยากเข้ากลุ่มก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะถ้าแปดมาเฮกับลุงด้วยนะฝากไว้แล้วกันนะคลิปนี้ลงตอนเย็นให้นะบ๊ายบาย